มิชลิน 3 ดาวอาหารไทยเจ้าแรก
เป็นสามดาว ในไทย
ในไทยหัวละ 8,000 กว่าบาท แบบปากคนธรรมดากินธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ยังไงไปฟังกันเลย โอ้ยเผ็ด มิชลิน3 ดาว สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็คือ ควรจะ สำเนียกตัวนะคะ แล้วสั่งเผ็ดน้อย
จริงนี่ขนาดไม่เผ็ดนะ ยังใช้ได้อยู่เลย
เผ็ด เขา reuse มาจากที่วางเทียนในวัดหรือเปล่าคะ บ้านเก่าใจกลางสุขุมวิท 26 แห่งนี้ คือร้านอาหารไทยแห่งแรกของโลกที่ได้มิชลิน 3 ดาว นี่ที่นี่คือ Sorn ร้านอาหารไทยสไตล์ปักใต้ที่ได้ดีกรีมิชลิน 3 ดาว ร้านแรกในโลก แล้วนอกจาก 3 ดาวมิชลิน Sorn ยังถูกจัดอันดับให้ติด World Best 50 Best Restaurant ในปีล่าสุดนี้คือลำดับ 17 ของโลกเลยนะเธอ แต่ถ้าเป็น Asian 50 Best Restaurant นี่ เขาได้เป็นระดับ 2 ไปเลยจ้า และเนี่ยแหละมันเลยทำให้ร้านเนี้ยมันจองยากนักยากหนา คือถ้ามา 2 คนนี้คือมันโดน book ยาวกันข้ามปีเลย แต่เนี่ยคือเราอะได้อานิสงส์นะคะ จากเพื่อนที่เขาบอกว่า เฮ้ยมันมีโต๊ะแบบ 4 คนจองง่ายกว่า มากินด้วยกันไหมล่ะ อะหันมามองหน้ากัน ไป งั้นไหนๆมาด้วยกันแล้วอะคลิปนี้พากด้วยกันเลยได้ไหมช่วยกันหน่อยได้ปะ
ได้
โอเค มาเริ่มเลย กินข้าวกัน มีทั้งหมดกี่คอร์สนะคะอันนี้ทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดถ้านับเป็นจะมี4คอร์สแต่ว่าจะมีประมาณ24อย่าง
24 อย่าง แต่ว่าแบ่งเป็น 4 อย่างใหญ่ๆ มันต้องอิ่มแน่ๆค่ะคุณผู้ชม 24 จาน จุกๆ เริ่มแล้วนะคะ วันนี้เราเลยกินกับ wine pairing
อันนี้เมนูแรก amuse-bouche ตอนแรกที่เขาเอามาเสิร์ฟอ่ะมันเขาเอาจานใหญ่ๆมาวางแล้วก็มีกุ้งมีผักพริกอะไรเต็มไปหมดเราก็งงเฮ้ยทำไมมันมาอย่างงี้วะอ๋อสุดท้ายคือมันเป็นเขาโชว์วัตถุดิบก่อน
ใช่สิ ของดิบแบบนี้เขาจะกินได้ไงเออวันนี้ที่เราจะกินกันอ่ะคือ 24 จานที่ผ่านเรื่องราวของภาคใต้ เพราะเชฟไอซ์เขาเป็นคนใต้ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงตำด้วยครกสดๆ ข้าวหุงหม้อดิน ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบกว่า 99% นี่คือมาจากทะเลและแผ่นดินภาคใต้ รสชาติมันเข้มดุดันแบบ
อันนี้คืออะไรเมนูอะไรนะ
อันนี้คือเมนูกินข้าวกัน
นี่ไง อันนี้คือคำแรกนะ ก็คือเขาจะเอาแครกเกอร์มาอยู่ข้างล่าง แล้วก็เหมือน top ด้วยข้าวหอมมะลิหุงใหม่ๆ แล้วก็มีใส่ไขมันกุ้งเล็กๆ และไฮไลท์สุดก็คือกุ้งตาปีที่ชิ้นใหญ่มาก หอมมันมาก เนี่ยแล้วเขาออกแบบให้กินคำเดียวนะ แล้วดูเจ้มันทำ มันค่อยๆแทะทีละคำคำคำหกเต็มไปหมดเลย
อ๋อคือเขาจะเอาวัตถุดิบมาให้ดูก่อนเลยเหรอ
อ๋อมันคือวัตถุดิบที่เรากินเมื่อกี้ไง เหมือนในกุ้งนี่ไง
ไม่ใช่ อันนี้คืออันต่อไป
อันนี้ต่อไปใช่
เออ
เข้า part แรกแล้วทุกคนกับเมนูโหมโรงที่เป็นจาน appetizer เขามีกันทั้งหมด 8 อย่าง
อันแรกนี่เป๋าฮื้อตัวใหญ่ปักเอกมันยังขยับอยู่เลยเนี่ยดูดิ
ดึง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 
แล้วเขาก็เอามาพร้อมกับเหมือนมังคุดอ่อนวะแล้วก็มะม่วงดิบแล้วก็มีสาหร่ายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งพอเอามารวมๆกันมันจะได้รสชาติแบบหนึบๆของเป๋าฮื้อแล้วก็มีความเปรี้ยวๆสดชื่น
คือมันเปิดต่อมรับรสของเราสุดๆเลย
เปรี้ยว อร่อย สดชื่นนะ เหมือนแบบว่าเปิดต่อมรับรส
นี่มาถึงเมนูที่2แล้วเขายกมาอะไรเนี่ย
แวบแรกที่เห็นคือมันคือปลาที่หน้าตาเหมือนก็อดซิลล่า
เมนูนี้ปกติชอบกินกับข้าวต้มปะ ปลาทรายทอดขมิ้น
มันจะเป็นแบบแทงแทงออกไปเต็มไปหมดเลย
แทงไปไหนอะ
ไม่รู้ มันเป็นเหมือนหนามๆขึ้นมาแต่เขาก็เสิร์ฟคู่กับพวกสมุนไพรทั้งหลายอ่ะ
คือน้ำจิ้มมันแบบมีความแบบมันๆรู้สึกนะ
เออนิดนึง
อันนี้คุณผู้ชายเขาบอกว่าธรรมดาค่ะทุกคน รสชาติแบบ ป้าปิ่น <laughs> ป้าปิ่นหรือป้าปัง
เมนูที่3ว้าวมันคือกุ้งหอยปูปลามากันทั้งมหาสมุทรเลยค่ะเขาเสิร์ฟดิบเป็นแบบกินเป็นซาชิมิสไตล์ญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่ก็ไม่เพราะว่ารสชาติมันแซ่บแบบไทยๆเนี่ยแหละ
กุ้งหอยปูปลามาจัดเต็มนะคะ
ไอปูนี่คือแบบรูดไปแล้วมันแบบเป็นเค็มๆเหมือนปูดอง
เราชอบไอ้กุ้งมังกรที่สุด
ไอซอสสามสีข้างบนอะนะตอนแรกแบบเว้นไว้ว่าแบบสีแดงดูแบบไม่อยากกินแล้วก็เลยลองชิมเข้าไปโคตรเผ็ดเลย
โอ้ยเผ็ด
แต่ถือว่าเป็น3คำที่กินเพลินๆเนาะรวมๆกันแล้วแบบมีมหาสมุทรทุกอย่าง <laughs> นี่เดี๋ยวมีคนทำหน้าปูจ๋าปูจ๋าหนีบ
ปูเสร็จแล้วก็มาหมึกซูตง
หมึกดำแล้วก็มีจุดแดงๆน่าจะเป็นพริกไหมเหมือนแบบว่าให้มาตัดความเค็มแล้วก่อนถึงทีเด็ดเลยอ่ะคือเขาก็มาแบบคั่นด้วยเมนูล้างปากเป็นกระท้อนซอเบต์
เขา reuse มาจากที่วางเทียนในวัดหรือเปล่าคะ เหมือนอยู่นะ
เอาจริงๆอันนี้คือรสชาติแอบเหมือนไอเบอรี่ไอศครีมของคุณปลา
กระท้อนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
กระท้อน
กระท้อน โอ้ my god นี่ไง signature อันนี้เผ็ดน้อยใช่ไหมคะ
เนี่ยมันมาถึงไฮไลท์แล้วที่เธอบอกสั่งเผ็ดน้อยอ่ะ
กรรชูเปียงกรรเชียงปู
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเลย
เพื่อนที่ไม่ได้สั่งเผ็ดน้อยอ่ะแอบไปชิมของเขาฮะแล้วเป็นไงถ้าเทียบกับอันที่เผ็ดน้อย ก็คือความจริงแล้วเราไม่ควรสั่งเผ็ดน้อยเนาะน่าจะเอา original
เอาปกติก็อาจจะพอได้คนไทยอะพอได้อยู่แต่ถ้าเพื่อนฝรั่งมาอาจจะแนะนำว่าเผ็ดน้อยดีกว่าเพราะมันก็เผ็ดอยู่ดี
ซาบซ่ามากสไตล์แบบปักใต้บ้านเฮา
บ้านเฮา
นี่ทำอะไรเนี่ยเคาะช้อนก็ทำอะไรอะ
ทดสอบวัสดุ
น่ารักมากเลย
นี่เขายังดูดปูยังไม่เสร็จเลย
เมนูถัดไปมันเป็นไอ้นี่ปะซุปใบเหลียงปะเออใช่เนี่ยมันคือใบเหลียงต้มกะทิเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย
เออเออเออมันหอมนะ มันจะเป็นแบบให้ความหอมหอมแล้วก็เหมือนมันมีหยอดน้ำมันเป็นหยดๆอยู่ตรงกลาง โคตรอร่อยเลยจำได้
แต่แบบชอบจานของอันนี้มากเลยที่เขามาเป็นแบบกะลามะพร้าวที่เมื่อกี้เธอเคาะช้อนไงคือแบบยกซดเลยอ่ะมันน่ารักมาก
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
คือซุปคือเหมือน feel ต้มข่าไก่อะเธอที่มันเป็นแบบว่าต้มกะทิแต่คือมันแบบเป็นความรู้สึกที่มันดีมาก
อร่อยปะ
อร่อย
ตัดเผ็ดจากเมื่อกี้ที่เรากินไอ้กรรชูเปียงไปใช่ปะแล้วแบบกะทิมันมาช่วยเคลียร์รสเผ็ดในปากได้แบบค่อนข้างดีเลย ยกนิ้วเยี่ยมอย่างนี้ให้เลย
อันนี้อร่อยมาก โอเคชอบเลิศที่สุด
พักเบรกกันนิดนึงนะ
จริง
เมนูถัดมาหอยอีกแล้ว หอยก็และ
ภาคใต้มันมีเมนูไก่กอแหละใช่ไหมเธอ คือมันเป็นอันที่แบบว่าค่อนข้างเป็น signature ของเขาอะเนาะ แต่อันนี้คือเขาเปลี่ยนเป็นหอย เนี่ยแต่เขาเอามาอยู่บนเตาถ่านน่ารักน่ารักอะและที่เขาขูดๆข้างบนนั่นคืออะไรอะใช่หอยเป๋าฮื้อแห้งไหม
เออเออ maybe maybe
ใช่ เพราะว่าความจริงไอ้หอยที่เขาใช้ทำตัวนั้นน่ะ มันคือหอยที่เราชอบที่เราไม่กินอะ
อืมหอยโปรดเธอเลยนะ ใช่ปะ
อืมไม่ใช่
น่าเกลียด
หอยแครงทำสไตล์ไก่กอและ แล้วก็โรยข้างบนด้วยหอยเป๋าฮื้อแห้งนี
อ๋อไม่ใช่ชี่ส
ไม่ใช่
อ๋อ
บอกว่าอันนี้คือเมนูที่เข้า main ละ
เออ
อันนี้คือ vegetable ใช่ไหมที่เขา
อ๋อ
เมนู vegetable
จบไปแล้วกับโหมโรง8คอร์สกินกันจนมึนนะคะ แต่นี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 ่เขามาเสิร์ฟแล้วเป็นเมนูข้าวยำพืชผักภาคใต้ทั้งหมดเลย
แล้วคือเขาจัดมาสวยมาก มันมีส้มโอ มีถั่วพลูมีเหมือนเป็นมะม่วงปะ
อืมมะม่วงแบบเปรี้ยวๆอืม
มะม่วงดิบหน่อย มะม่วงยังไม่สุก แล้วก็มีมะนาว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรถั่วเขียวเหรอถั่วงอกขิง ใบมะกรูด แล้วก็มีไอ้พวกแตงกวาเนี่ยคือเยอะมาก แล้วก็คือจัดมาเป็นแบบจานสวยๆเหมือนข้าวยำเกาหลี
พี่เขาก็จะมาคลุกให้ใช่ไหมสุดท้ายอ่ะแล้วเราก็กินกันเป็นจานแรกที่เป็น
ใช่
main course
ใช่เพราะว่าเหมือนตรงกลางอ่ะมันจะเหมือนมีเป็นแบบคาร์โบไฮเดรตเนาะมันเอาข้าวเป็นแบบข้าวพองเนี่ยกรอบๆนิดๆกรุบ
ก็เคี้ยวแล้วมันก็กรุบกรอบปนกับผัก
กินกับส้มโอแล้วมันคือแบบเข้าอันนี้แบบเคี้ยวมันแบบกรุบกรับกับไอ้ถั่วพูอ่ะมันดูกรอบๆมีรสอะไรดีอ่ะเข้ากันมากอันนี้คืออร่อย
อืมอืม ยังไงเรียกตั้งไม่ตั้งอ่ะ
นี่มันตั้งตั้งจริงตั้งจริง้
โอ
เชี่ย Amazing
เฮ้ยไฮไลท์มาแล้วเมื่อกี้ข้าวตั้งๆเลยเนี่ยเขามาแล้ว
ไม่ตอนแรกช็อกกับข้าวมากก่อนไอ้คำว่าข้าวตั้งเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเขาหมายถึงอะไรจนเขาเปิดหม้อเข้ามาวึบ
มันเป็นหม้อแบบหม้อดินไม่เคยเห็นคนหุงแบบนี้เลยเนอะ
ก็อาจจะเคยเห็นแต่ว่าไอ้ที่มันงงก็คือว่าข้าวปกติใช่ไหมเวลาเราหุงอะเปิดมามันก็จะวางเรียบๆใช่ป่ะ
อืม
อันนี้คือมันมีบางเม็ดตั้งขึ้นมาเป็นเหมือน นึกออกว่าเหมือน
เหมือนนิ้วเหมือนนิ้ว
มันนิ้วขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นหนามเต็มหมดเลยความรู้สึกคือรสชาติไม่ได้ต่างแต่ว่ามันแปลกดี Amazing มาก
Amazing
ต้มผักแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีอ้าวแอดต้องเข้าแล้วนะคะ
เออแล้วเขาก็ให้กินกับพวกเครื่องเคียงแบบห้าหกอย่างเป็นแบบมีน้ำพริกอันนู้นมีน้ำปลาอันนี้เป็นเครื่องเคียงพื้นบ้านใช่ไหม
อืมก็อร่อยนะ
เหมือนแบบกินกับข้าวสวยแล้วมันแบบข้าวแบบหอมๆร้อน
ใช่แล้วข้าวก็เติมได้ไม่อั้น
โอ้ยข้าวมันหวานอ่ะ
ๆและนี่พออันต่อไปมันมีอันนี้ผัดพริกแกงสตออะไรสักอย่างวะ
คือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเอาปลาดุกวะเอามาทอดๆแล้วก็มีสตอแล้วก็มีที่เหมือนเป็นแกงใต้อะไอ้สีส้มๆอะไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรยังไงแต่ว่ากินรวมๆกับข้าวก็อร่อยดี
เป็นไง อร่อยเนอะ เค็มไปนิดนึง
ที่เด็ดเลยอ่ะคือชอบมากที่มันมาพร้อมกับไข่เจียวกุ้งลายเสือ
เนาะ
เฮ้ยนี่เขาไปกี้เขาตัดแบ่งไข่เจียวให้คนละหนึ่งก้อนอย่างงี้ไข่เจียวเป็น comfort food ของคนไทย
ไม่พอมันก็มาพร้อมผัดผักบุ้งจำได้ปะ
อ๋อเออ
เออคือมาสามสี่จานคือแบบกินอร่อยเลยตอนนี้คือเริ่มไม่เป็นไฟไดแล้ว
เออเออมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ
<laughs> เริ่มกินเหมือนแบบเป็นกับข้าวสำหรับไทย
อันนี้คือแกงส้มแห้ง
อร่อยคืออร่อยไหมอร่อยทุกจาน
มันจะได้ครบรสไง เพราะมีแกงแล้ว มีไข่ มีของไม่เผ็ดแล้ว
อืม
แล้วก็มีกรุบกรุบคือเวลากินอาหารใช่ปะ
เออ
เขาบอกว่ามันต้องเหมือนแบบมีทุก texture เว้ย มันถึงจะครบรส
อืม
สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดก็คือ ควรจะ สำเนียกตัวนะคะแล้วสั่งเผ็ดน้อย
จริงนี่ขนาดไม่เผ็ดนะ ยังใช้ได้อยู่เลย
เผ็ด
นี่แหละที่เขาบอกว่ากินข้าวได้ไม่อั้นนี่ก็คือเอาคุ้มเลยนะ โดนไปกี่หม้อเนี่ย
เติมไปสองรอบ
ทำไมอะกินเยอะขนาดนั้น 20กว่าจานยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
ไม่ครับ มันยังไม่อิ่มพอดีไงแต่ว่าเราก็อยากชิมข้าวพิเศษอะไรยังไงนะ
โอ้โหเล่นชิมไปประมาณ5จานค่ะคุณผู้ชม
เสิร์ฟต่อไม่รอแล้วนะ
ก็จะมากินเลยนะครับ
เขาก็มีโรตีด้วยมากินกับแกงอะไรสักอย่างแกงเขียวหวานเออ
แกงเขียวหวานโรตีแกงเขียวหวาน
ก็อร่อยดี
แต่ก็ไม่รู้เนาะถ้าคนที่ไม่กินเนื้อนี่เขาจะมี option อะไรไม่ได้ถามหรอก
เพราะว่าเรากินเนื้อไง <laughs> ไม่ปฏิเสธเลยหน้าทางจะเป็นเนื้อวากิวด้วยไหมถ้าจำไม่ผิด
จำไม่ได้ละ
เออ
แต่อร่อย
อร่อยเนาะเด็ดอะจานเนี้ยกินผักอะไรก็ไม่รู้ที่เขาให้มาใช่ปะมันฝาดมากเลยมันแปลกอะเขาบอกเขาเอาไว้ตัดเลี่ยนอะแล้วมันมีเหมือนแบบ
มันสากๆอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นยอดมะม่วงหิมพานต์ใบยาว
เอานี่ยอดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้เป็นยอดมะตูมแขกใช่ครับ
ไอ้ที่เป็นถั่วที่เรากินกัน
ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
มันจะเรียกว่ายอดกาหยูครับง่ายๆ
ยอดอะไรนะคะ
กาหยู
ยอดกาหยู
ใช่
ฮะมะม่วงหิมพานต์มีใบด้วยไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นยอดอ่ะอันนี้เป็นยอดอ่อน
แต่มันฝาดมากเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้คือมะตูมอะไรนะ
มะตูมแขกครับ
มะตูมแขกอธิบายคำว่าเฟื่อนเป็นภาษาอังกฤษได้ปะ โคตรยากเลยอะ
ยากเลย
คุณผู้ชมเฝื่อนภาษาจีนกับภาษาอังกฤษคืออะไรนะคะ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย
ภาษาจีนไม่ยากเลย
จบแล้วจบแล้วเขาก็ให้ซุปอันสุดท้ายอ่ะเป็นต้มเกี่ยมบ๊วย
เปรี้ยวๆหน่อย
เอ อทำให้มันรู้สึกแบบ <tsk> ฮ่าสดชื่นจากสิ่งที่เรากินแบบเผ็ดๆคาวๆไป
เตรียมกินขนม
โอ้โหล้างท้องรอเลยขนมหวานที่คนอื่นเขารีวิวเขาให้ขนมเยอะมากเลยเนาะที่เนี้ย looking forward สุดๆ
ต่อไปจะเป็นของหวานแล้ว
เติมข้าวไป 3 จาน เพราะมันเผ็ดมันเผ็ดทุกจานนะ ถ้าไม่เติมข้าวนี่กินยากเลย
เหมือนเมนูของหวานอันแรกเขาให้เราเลือกระหว่างสาคูเปียกลำไยกับเมนูที่มันชื่อว่า
ชื่อแปลกๆบีโกหมอย
<laughs> มันเป็นแบบขนมหวานของภาคใต้ใช่
เออแต่ว่าเขาชื่ออย่างนี้จริงๆเออบีโก
ชื่อ ปีโกมอยหรือปีโกหมอย
เออ อุ้ยไอติมอร่อย เราเลยลองกับเพื่อนคนละครึ่งใช่ไหมเออเอามา
เอามาชิมไง สุดท้ายเราแอบรู้สึกว่าปีโกมอยอร่อยกว่า
อร่อย
ไอติมอันนี้อร่อยอ่ะเค็มๆอ่ะ
เออมันเป็น
แต่ก็อร่อยทั้งคู่อ่ะ
เหมือนแบบไอติมมะพร้าวกะทิอ่อนแล้วก็แบบข้าวเหนียวแบบดำใส่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์คือมันแบบมันหนึบหนึบอร่อยเค็มๆด้วยแต่สาคูเปียกลำไยมันก็คือใครนะแบบ basic ป่ะ
ก็อร่อยแต่ก็ basic นิดนึง
เออตุ้ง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  มังคุดกระป๋องตาสอน จบท้ายเขาเสิร์ฟซอเบต์เราอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมซอเบต์รสอะไรจำได้ไหม
มังคุด
เออแต่ packaging เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะแบบเขาทำเป็นแบบมังคุดกระป๋องซอเบตาสอน
ทำผลไม้กระป๋องเพราะว่าเป็นเครื่องเตือนใจ สำหรับส่วนตัวนะคะ ตอนไปอยู่อเมริกาและอาหารแพง
รสชาติมันก็ดีอ่ะมันก็คือเอามังคุดเหมือนแช่เย็นก็เป็นไอศครีมซอเบต์อยู่ข้างบน
ข้างล่างมีเนื้อด้วย
มีเนื้อมังคุดแช่เย็นไงแช่แข็ง
แช่แข็งเลยเออ
ขนมชิ้นแรกครับขนมไข่อบแบบไทยโบราณด้วยเตาถ่าน
ว้า
แล้วเนี่ยจบแล้วอันสุดท้ายโคตรจะเด็ดอันนี้คือขนมหวานที่หมิวโคตรชอบ
จบ
ไหนลองชิมซิอันนี้
ก็อันนี้เป็นข้อสุดท้ายของวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่มาทานที่ร้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มันคือเหมือนไอ้ร้านหาบอะขนมไข่อะเธอบอกไม่ชอบไม่ใช่เหรออันเนี้ยแต่เห็นกินไปหลายลูกเลยนะ
อืม
อันนี้คือชาชี ลอน
ชาชีรอนอันนี้ยกล้อ
แล้วเขาก็เสิร์ฟมาแบบเป็นเหมือนพวงที่ใส่เครื่องปรุงอ่ะแบบโบราณอ่ะสไตล์โบราณที่แท้เลยนพเก้าคือสุดท้ายอันที่มันมี9อย่างเป็นขนมไทยเล็กๆๆๆๆแล้วเขาก็หยิบให้เรากินแบบให้เราเลือกมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งจำได้ว่ามี basic ที่สุดก็ตะโก้ปะ
ขนมเยอะมากไม่จบไม่สิ้นมาก
ชอบปะล่ะ
ชอบ
นพเก้าขนม9อย่างคือเออเนี่ยอะไปฟังกันว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
จะเป็นขนมมันหน้ากะทิครับ
ขนมมันหน้ากะทิ
แล้วก็เดี๋ยวให้ชี้ต่อได้เลยครับเดี๋ยวผมพูดต่อเลย
ได้ อันนี้
นี่เป็นขนม
ตะโก้
ตะโก้ข้าวโพดหวานครับ
ตะโก้ข้าวโพดหวาน
แล้วเป็นเต้าซอไส้ถั่วกวนครับ
เต้าซอไส้ถั่วกวน
วุ้นมะม่วงเบามะขามพริกเกลือ
วุ้นมะม่วงเบา มะขามพริกเกลือ
แล้วก็ขนมครกจิ้มกับน้ำตาลโตนด
น้ำครกน้ำตาลโตนด
แล้วก็ถัดมาจะเป็น
ข้าวเหนียวเปียกปูน
<laughs> ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
จะเป็น
ของฉัน
ขนมชั้น
อาโด
โอ้โห
แล้วก็เป็นขนมโกอ่อน
ขนมโก
ใช่ครับแล้วก็เป็นข้าวแตนน้ำแตงโมครับ
และอันเนี้ยคะ ปิดท้ายมื้อนี้กินกับชาเป็นชาแบบใสๆร้อนๆอร่อยมากอ่ะให้คะแนนมื้อนี้ว่าเป็นยังไง
Service นี่คือดีมากพนักงานคือเล่าทุกอย่างชอบมากบรรยากาศร้านก็โอเคนะอาจจะรู้สึกแปลกๆอ๋อเออใช่ๆๆๆ
เขาตกแต่งเป็นสไตล์หอยๆไง แล้วเราก็ได้เหมือนเป็นห้องที่ใครนะไม่ได้ private ขนาดนั้น เหมือนวันนั้นที่จอดรถจะเต็ม เขาก็เลยให้เราไปจอดรถที่เควิลเลจ
ใช่แล้วเขาก็เอารถกอล์ฟมารับซึ่งมันก็เลยไกลนิดนึงเพราะฝนตกส่วนเรื่องอาหารล่ะ
ส่วนตัวเราว่ามันเป็นอาหารไทยที่ค่อนข้างรสชาติแปลก เพราะปกติไม่ค่อยได้กินอาหารใต้ไงก็เลยรู้สึกประทับใจอยู่
อืม
แต่ถ้าพูดถึงมันมีความว้าว ที่ทำให้รู้สึกว่าเออมันสมควรได้รับมิชลินอยู่ อย่างเงี้ย แต่ในความคุ้มค่าเราจ่ายไป 8,500 เนอะต่อคนเธอว่ามันคุ้มค่านี่ให้กี่ดาว
ความคุ้มค่าอาจจะเหลือสัก7
7
7ความอร่อยสัก7.5ถึง8แล้วก็แบบโดยรวม service อาจจะให้ไปแบบ8.59เลย
ก็เลย weight ออกมาเหลือประมาณ 7.5 เหรอ
7.5ถึง8ใช่
แต่เราจำได้ว่าเราให้กันประมาณ 8 นะ
ก็7.5ถึง 8ไงก็ 8เออ
อ่า โอเค ได้ งั้นคลิปนี้ชีวิตติดแกรมไปก่อนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย